อืมมันจะออกหวานแบบ บอกไม่ถูกอะหวาน แต่อันนี้จะออกมันๆสีขาวออกมันๆเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวเผือก อืม อืม มากินกับโยเกิร์ตนะครับทุกคนทุกคน อร่อยอร่อยนะจ๊ะอืม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจยำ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 โยเกิร์ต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 วันนี้เอามาสองชนิดอืม อุ้ยกระเด็นใส่หน้า <laughs> ขออภัยขออภัยขออภัย ขออภัยทุกๆคน Love you นะจ๊ะ นะ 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 กินกับโยเกิร์ตจะได้แบบ รักษาลำไส้หน่อยย่าลำไส้ไม่ค่อยดีเลย กระพงกระเพาะ กรดไหลย้อนนู่นนี่นั่นขอบคุณนะน้องไก่มา วันนี้ไม่ได้ออกเดินเลยน้องไก่เพราะว่ามาธุระที่ ที่สุพรรณบุรี <laughs> มากินโยเกิร์ตจ้ากินโยเกิร์ตนะ อืม อร่อยชื่นใจเลยอืมกินกับขนม ขนมไทยอะไรเอ่ย <laughs> อืมขนมไทยอะไรเอ่ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณน้องไก่เลยจ้า ช่วงนี้รู้สึกกระเพาะไม่ค่อยดีอ่ะย่าก็เลยต้องกินแบบเนี้ยกินจืดๆเนาะ กินกินก๋วยจั๊บจืดๆแล้วก็ อ่าไม่ได้ปรุงรสเยอะนะคะกินแบบต้มๆมากินของทอดเยอะกินกับหลาน หลานก็กิน ปลาทอด ไก่ทอดทุกวันคุณน่านขอบคุณจ้าคุณน่านอืมแล้วไปดูกับข้าวคุณน่านเมื่อคืน <laughs> ใช้ เอฟ ซี อีกตัวหนึ่งไปเดิน ไปเดินบ้านคุณน่าน ฝนตกบ่ฝนตกไหมจ้าอืมภาคเหนือฝนตกไหมคะคุณน่านขา มากินโยเกิร์ตด้วย รู้สึกลำไส้ไม่ค่อยดีค่ะก็เลยกินกินจืดๆใสๆ ก็ไม่ใสนะน้ำข้น <laughs> นะ อืม กินมันกินมันกินมัน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน <laughs> ขอบคุณนะคุณน่านคุณไก่ ทักทายทักทายอ๋อ อืม อืม เมื่อวานแวะไปแวะไปดู แวะไปดูไลฟ์สดน้องน้องพรคนสวย อืมก็เลยว่าโทรศัพท์มันเริ่มแห้งๆ เลยเอาเอา เอฟ ซี เข้าไปดูเลยแวะไปบ้านคุณน่านด้วยอืมไม่ได้แวะไปนานแล้ว คิดถึงคิดถึงอยู่นะ น่านะมาแล้วจะมีแข่งเรือหรือเปล่าเนี่ยอืมเนาะบ้านคุณน่านน่ะ นี่ขนมขนมไทยขนมไทย ขนมไทยขนมไทย ที่บ้านปากใต้เขาจะเรียกขนมค่อม ต้องหลังค่อมใช่ไหม <laughs> แต่มันเป็นกะทิเนี่ยนะอืมกินกะทิมากมันก็มันนะ กว่าจะขับมันออกจากร่างกายเราได้ <laughs> อืมสู้ๆสู้ๆเนาะ สู้ๆซ่าซ่าปาตังก้าปาตังกี้ อืม บางทีเราอายุเยอะแล้วมันก็กินอะไรยากอะ <laughs> เลยต้องเอาเอาโยเกิร์ตมาดักไว้ค่ะ <laughs> เอาเอาโยเกิร์ตมาดักไว้หน่อย กินโยเกิร์ตดักไว้บ้างมันจะได้แบบเออ เนาะ balance balance ลำไส้เนี่ยมันไส้ เนาะอร่อยอร่อยค่ะคุณไก่ขา love love นะคะอ่า อืม อันนี้ก็ไปซื้อมาจากโรงอาหาร <laughs> นี่ก็โรงอาหาร อันนี้ก็น่าจะโรงอาหาร <laughs> สลับกับลูกชายเมื่อวานลูกชายเขามาที่ที่โรงพยาบาลเขาก็มา นั่นแหละมาทำธุระกับกับแฟนเขานะ เราก็มาทำกายภาพ ใช้อัลตราซาวด์กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ <laughs> ตามสภาพร่างกายเนาะเราอายุเยอะแล้วนี่แหละ นี่ค่ะขนมใส่ไส้ค่ะ แม่ซื้ออะไรแม่ซื้อขนมขนมอะไรขนมใส่ไส้อร่อยอร่อยค่ะทุกคนทุกคน อืม รักษาสุขภาพด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ย่าต้องพกโยเกิร์ต เนี่ยแหละประมาณนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืมเอาที่มันแบบไม่หวาน เอาไขมันน้อย <laughs> เพราะว่าร่างกายเราไขมันสะสมมานาน สะสมมาจากขนมด้วยค่ะทุกคนทุกคน อ้าว อร่อยหวานมัน <laughs> อะไรหอมชื่นใจ ยำยำ